สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหรานะ รายการของเราในรอบนี้นะ ก็สนับสนุนกันไปแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิมนะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะครับ และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ครับไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น นะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ เข้ามากันได้นะครับนะเพียงกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ นะ
ไหว้ครูด้วยค่ะ
โอมพระพรหมาปฏิภายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภายะตติยัมปิพระพรหมาปฏิภายะอิติสุขโต อรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระพรหมหาเทวาปมามิหังพระมาธิตัง
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปใน
ปิยังมมานะชาลีตินะมะพะพะนะมะพะหุ เมกะโมอุปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง ปิโยนาคาสปันนานังปีนินทริยังนะมามิหัง นะก็เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ1คำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ครับนะโดยมีท่านอาจารย์โอนะและผมอาจารย์ท๊อปนะครับเป็นผู้ดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไปครับพิมพ์แชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะครับถามได้ไม่เกินคนละ1คำถามเท่านั้นนะครับนะในรายการของเราในรอบนี้กรุณากดแชร์ออกไปครับนะเพียงคนละ
ค่ะ
9,999 แชร์เท่านั้น นะเมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ ถามกันได้เพียงคนละ1คำถามเท่านั้นนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ อย่าลืมครับ แชร์แล้ว อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์
แล้วก็ตามด้วยชี้แนะ
นะ
และตามด้วยคำถามครับ
มา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวตอบให้นะช่วยกดแชร์ออกไปด้วยคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชี้แรน นะ และตามด้วยคำถามครับถามได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น เดี๋ยวรออาจารย์โอก่อนนะอาจารย์โอกำลังแชร์นะอย่าลืมครับคนละ 9,999 แชร์
ค่ะ
มาครับ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ ต้องการจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
มาแล้วหนึ่งคน
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์และชื่อเล่นคำถามได้เลยนะคะ ข้างหน้านี้เราจะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา แล้วก็ ถ้าอยากจะดูส่วนตัวนะคะ ดูดวงไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ตรวจองค์ตรวจเทพ ไพ่เทพพลังจิตเท่านั้นนะคะ อันนี้ดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะ
มาแล้ว
ไม่ดูข้างหน้านี้นะคะ เรื่ององค์เทพไม่ดูข้างหน้านี้นะคะ
อาจารย์โตก่อนคนแรกบน
แชร์แล้วครับ การเงินครับโต
การเงินมันเหมือนกับต้องหมุนน่ะ
เงินหมุน มีเข้ามาให้หมุนนะ หมุนตลอดเลยนะคะ
นะกดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ มาครับกดแชร์ออกไป
แชร์แล้วนำพึ่งการเงินค่ะ
ก็ยังหาได้อยู่นะ
ได้จากการงานนะคะ First จะรับชุดนักเรียนญี่ปุ่น มาขายจะขายดีไหมคะ ขายได้ไหม
ขายได้ครับระยะยาวๆครับ
แพทถ้าพรุ่งนี้แทงหวยฮานอย จะถูกไหมคะ
โชคชะตาครับมันถามมีโอกาสไหม50-50
โอ้ไพ่ใบนี้พลิกผันมากเลยนะ เพราะว่าหวังจะไม่ได้นะคะ
อย่าไปหวังนะคือเล่นเล่นไปก็เสี่ยงเปล่านะพูดตรงๆแต่มันมีโอกาสได้ไหมมันก็มี
ไพ่มันบอกว่ามันเป็นไพ่แบบคล้ายๆแบบบุญวาสนาเราจะได้ตามบุญอ่ะ
50-50 ถ้ามันถึงก็ได้
จะได้ตามบุญวาสนานะคะ
เราดูแค่3วันนี้นะครับนะ
แต่ว่าคือ เหมือนแบบถ้าทำทานไว้ดีอ่ะมันก็จะได้ แต่ว่าแล้วแต่บุญเนอะแล้วมันพลิกผันด้วยคำถามเนี้ย
เอาละอ่ะมา
คำตอบเนี้ยค่ะ ไพ่เวรกรรมนะคะ แชร์แล้วเมษาเรื่องการงานค่ะ พุธหน้าจะสอบสัมภาษณ์ เพื่อไปทำงานที่ญี่ปุ่นจะมีโอกาสได้งานนี้ไหมคะ
เราดูแค่3วันนี้ครับ
ดู3วัน
ยากมากมันเหมือนไม่ได้ดังใจนะ นะมันยังไม่ได้อะพูดตรงๆไพ่มันออกงั้นนะต้อง
3วันนะคะ
ใกล้ๆมาถามแล้วกัน
ดู3 วันเท่านั้นค่ะ
นะ กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์
<sighs>
มาเฟร
ไม่มีผู้แชร์ที่โอ้อะ
ม ไม่มีผู้แชร์เหมือนกันครับนะไม่แปลว่าไม่ได้กดแชร์ให้ นะ กดแชร์ครับกดแชร์ให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
เมื่อยหลังขอนั่งเอนหน่อย ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ ข้างหน้านี้เราดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไป การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ดูครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะ
มาแล้ว
เรื่องดีๆจะเกิดขึ้น
ไม่มีผู้แชร์
เรื่องดีๆจะเกิดขึ้น ภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียง3วันเท่านั้นนะคะ หนูแชร์ไปแล้วนะคะทำไมมันไม่ขึ้น
ไม่มีผู้แชร์ขึ้นครับ
แชร์ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะรูปลูกโลกนะคะ
ไม่ได้เปิด
แล้วก็ถ้าไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหน แล้วมัน จะขึ้นผู้แชร์เนี่ย คุณเข้ากลุ่มไพ่ยิปซี กลุ่มบารมีเทวะ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์ เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ เข้าไปได้นะคะ เข้าไปแล้วไปแชร์ได้ แชร์ได้ทุกหมอเลยนะคะ แชร์ได้ทุกหมอทุกโพสต์เลยนะคะ ไปเป็น สมาชิกกันได้ค่ะ อาจารย์โออาจารย์ท็อปเป็นแอดมินเองนะคะ กลุ่มไพ่ยิปซี กลุ่มบารมีเทวะ กลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
มาครับกดแชร์ออกไปครับให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
ถ้าแชร์ไป ลอยๆอ่ะเหมือนกับว่าคุณต้อง กดค่าความเป็นส่วนตัวเป็นรูปลูกโลกสาธารณะนะคะ แล้วมันจะขึ้นผู้แชร์นะคะ
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ ก็แชร์ออกไปแล้วนะต่อดูเวลาก่อนนะน่าจะเลยละอ๋อได้7 นาทีกว่าเหลืออีกประมาณ2 นาทีเศษๆ
2 นาทีครึ่ง
เนี่ย2 นาทีเศษๆแล้ว นะเอาเข้ามาครับ
เหลืออีกประมาณ2นาทีนะคะ จะจบรายการแล้วนะคะ
อีกนาที
แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อที่เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ
ครึ่ง นะเข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการของเราทุกรอบเหมือนเดิม กดแชร์ออกไปครับนะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น อย่าลืมครับแค่คนละ 9,999 แชร์นะครับนะ <laughs> นะถึงกับเงียบนะ กดแชร์นะออกไปนะครับนะ กดแชร์ออกไปครับ <laughs> มาแล้วหายมาเหมือนน้ำหลากแล้วหายเงียบกริบเอาอีก1 นาทีครึ่งครับนะ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานได้ที่
ค่ะ กดแชร์พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม1ข้อ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้น ในเวลา 15 นาที 30 นาที 60 นาที ไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม
ติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook
จำหน่ายเทวรูปเทพด้วยนะคะ
นะติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15แล้วผมครับตามนี้ครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะเข้ามากันได้นะครับนะเวลาก็หมดแล้วนะเอาละ ก็จะไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะพบกันในคลิปถัดไป